เอาเรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้หาผลคูณของหกส่วนยี่สิบนะครับคูณกับแปดส่วนสิบแปดนะครับ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องคิดเลยก็คือมันตัดกันได้ไหมนะนะต้องรู้เลยครับว่ามันตัดกันได้ไหม นะมันเป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลยแสดงว่ายังไงไงก็สองตัดได้อยู่แล้วนะฮะเอาสองหารเลยครับนะสอง สาม หก นะ สอง สาม หก สองอะไรครับสอง สิบเป็นยี่สิบ นะเห็นไหมครับ นะ แล้วทำไงต่อครับพอหารข้างบนเสร็จก็หารข้างล่างนะมาดูตัวต่อไปนะ คราวนี้เรามาหารอะไรต่อดีเอาสองหารต่อได้ไหมเอาฝั่งนี้มั่งนะสองอะไรครับสอง สี่ แปด สองอะไรได้สิบแปดมั่งสอง เก้า สิบแปดอ่า นะครับ เรามาดูตัวเลขที่ยังไม่ตัดเห็นไหมครับนะ เอาสามดีไหมครับ หรือเอาสองก่อนเอาสองก่อนดีกว่านะเอาสองก่อนนะเอาสองเป็นสีสีนี้แล้วกันนะจะได้ไม่งง สีชมพูแล้วกันนะนะเอาสองตัดก่อนนะครับมีเลขคู่อยู่สอง สอง สองตัวเห็นไหมครับเลขสี่กับเลขสิบนะครับเอาสองตัดสี่ก่อน สอง สองอะไรครับสอง สอง สี่ นะ สองอะไรครับสอง ห้า สิบ อ่า ต่อไปเอาอะไรครับเอาสามดีไหม เอาสามดีกว่าเนาะเอาสามดีกว่า เอาสามเอาสามดีนะ สาม หนึ่ง สาม สามอะไรครับสาม สาม เก้า นะครับถ้าเราตัดเป็นขั้นตอนไปแบบนี้นะมันจะไม่งงนะครับไล่ไปทีละทีทีทีละทีละช่วงทีละช่วงนะครับตัดข้างล่างเสร็จก็ตัดข้างบนตัดข้างล่างเสร็จก็ตัดข้างบนนะครับเป็นเป็นชุดๆไป นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เหลือแล้วนะครับเหลือแล้วเหลือเหลืออะไรครับ เราเอาตัวบนคูณตัวบนที่เหลือนะครับตัวของตัวนี้เหลืออะไรครับเหลือหนึ่งใช่ไหมครับคูณกับตัวบนของตัวนี้คือสองเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมวงให้เห็นก่อนนะครับนะตัวนี้ที่เหลือนะครับ นี่นะตัวนี้ที่เหลือ ทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เอาตัวบนคูณตัวบนนะหนึ่งคูณสองได้เท่าไหร่ครับได้สองนะครับ ห้าคูณสามได้เท่าไหร่ครับสิบห้านะห้าคูณสามได้สิบห้าเพราะฉะนั้นข้อตอบคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ครับสองส่วนสิบห้านะตัดเป็นขั้นๆอย่างนี้นะครับนะค่อยๆตัดตัดข้างบนเสร็จก็ตัดข้างล่างนะ ทุกครั้งนะครับตัดด้วย เลขตัวเดียวกันนะ โอเคนะครับ